สวัสดีค่ะเจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวนี่เลยค่ะ กระเป๋าตังค์นะคะจากแบรนด์ Chanel นะคะ เป็นใบเล็กนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นกระเป๋าตังค์ไม่ใช่ card holder นะคะ ใครที่ใช้กระเป๋าใบเล็กๆ แล้วหากระเป๋าตังค์ไซส์เล็กอยู่นะคะ กุ้งแนะนำใบนี้เลยค่ะ ดูฝ่ามือกุ้งนะคะ คือแบบมีความเล็กมากนะคะ อยากรู้รายละเอียดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งหน่อยค่ะ ให้ดูนะคะหน้าตาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังคาเวียร์แล้วก็จะมีโลโก้ Chanel อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนกระเป๋านะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋าค่ะก่อนอื่นนะคะ ไปดูขนาดกันนิดนึงนะคะ ขนาดจากซ้ายถึงขวานะคะ จะอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะคะ จากบนลงล่างจะอยู่ที่ 2.9 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาของกระเป๋าจากซ้ายถึงขวาจะอยู่ที่ 1 นิ้วนะคะ ใครอยากรู้ว่าเล็กยังไง คือแบบเล็กแค่ไหนเดี๋ยวกุ้งเทียบให้ดูนะคะ อันนี้เป็น Flip นะคะนี่เห็นไหมคะทุกคนกับ Flip อะก็จะแบบประมาณนี้เองอะคือมีความแบบเล็กมากเลยนี่นะคะ เทียบให้ดูไซส์กับ Flip นะคะ แล้วก็นี่แนวนี้ คือแบบประมาณ Flip เลยอะค่ะทุกคนแบบเหลือมานิดนึงอะคือเป็นใบที่เล็กมากนะคะ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานครบมากเลยอะค่ะ ใส่เหรียญได้อะเดี๋ยวไปดูกันว่าใส่เหรียญยังไง ตรงนี้นะคะที่เป็นโลโก้อะค่ะ ก็จะ เปิดได้เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นช่องใส่เหรียญได้ ใครจะใช้ใส่การ์ดก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นช่องแบบนี้นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกระดุมแล้วก็ตรงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสแตมป์ชาแนลด้วยนะคะ ช่องนี้ใส่เหรียญใส่กุญแจใส่อะไรแล้วแต่เลยนะคะ มาถึงช่องต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราเปิดจาก ด้านบนตรงนี้ไปใช่ไหมคะ ที่เป็นส่วนโค้ง อันนี้เราจะเปิดจากฝาใหญ่เลยนะคะ ที่เป็นด้านข้างตรงนี้ เปิดนะคะเหมือนกันเลยเป็นกระดุมนะคะ ตัวกระดุมเมื่อเปิดออกมาแล้วถ้าเป็น2พับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะสแตมป์ชาแนลไว้เหมือนกันนะคะ ได้อีก1พับค่ะทุกคนเปิดออกมาแล้วจะกางแบบเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีโลโก้ชาแนลเดี๋ยวกุ้งกลับด้านให้ดูแบบถูกต้องนี่เลยนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าที่เห็นขาวๆคือสามารถใส่การ์ดได้นะคะ นี่1ช่องการ์ดช่องกลางอีก1แล้วก็ด้านนี้อีก1นะคะเป็น3ช่องการ์ดสามารถใส่การ์ดได้นะคะ3ช่องเลยนะคะ ด้านบนกระเป๋านะคะนี่นะคะ ก็จะมีช่องใส่แบงค์ให้อีกนะคะ1ช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เห็นขาวๆด้านบนนะคะ ก็จะเป็นช่องที่สำหรับใส่การ์ดอีกค่ะ คือช่องใส่การ์ดเขาจะเย็บแบบเย็บตีแยกมาเลยอะค่ะ ว่าจะใส่การ์ดได้แบบเป็น3ช่องเลยค่ะ คืออันนี้1ช่อง ตรงกลางอีก1ช่อง ฝั่งนู้นอีก1ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องให้ใส่แบงค์เดี๋ยวกุ้งใส่แบงค์ให้ดูกันนะคะ ว่าแบงค์พันจะใส่ได้ไหมนี่นะคะ แบงค์พันเทียบให้ดูก่อน เห็นไหมคะว่า ใส่แบงค์พันได้นะคะแล้วก็ยังเหลืออีกนะคะยังมีความเหลืออีกนี่แบบนี้เลยนะคะยังเหลืออีกให้ดูด้านหลังละกันเห็นไหมคะว่าใส่ได้แบบเหลือๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปใส่แบงค์พันไม่ต้องกังวลเลยค่ะคือใส่ได้นะคะแล้วก็มีขนาดเล็กฟังก์ชันการใช้งานเยอะกุ้งว่าเป็นกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะคะที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะชอบหรือไม่ชอบยังไงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับกุ้งหน่อยนะคะหรือว่าใครกำลังมองหาอยู่นะคะแบบอยากได้กระเป๋าไซส์เล็กแต่ฟังก์ชันแบบครบๆแบบนี้ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะส่วนนี้กุ้งก็ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ